ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ในเรื่องของ pH หรือความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ ในดินนะครับ มีผลยังไงกับการ เจริญเติบโตหรือการปลูกข้าวของเรานะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ทำการหว่านสารปรับปรุงดินนะครับหว่านสารปรับปรุงดินลงในแปลงนาของผมนะครับ ก็อย่างที่เห็นทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ นะครับ ก็เป็นชนิดผงค่ะหว่านๆไปให้มันทั่วนะครับ ก็ เป็นสารปรับปรุงดินของ ที พี ไอ นะครับ ที่มีกรดซิลิคอนเป็นส่วนผสมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของผงผงสีน้ำตาล ไม่ใช่สีน้ำตาลสีสีเทานะครับ เป็นลักษณะของหินปูนนะครับ หินปูน ซึ่งคำว่า pH หรือความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ มีความสำคัญยังไงเนาะนะครับ ก็ pH หรือความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ มีความสำคัญตรงที่มันไม่ได้บ่งบอกว่า ดินเราดีหรือมีความอุดมสมบูรณ์นะฮะนะฮะไม่ได้บอกตรงนั้น แต่ค่า pH ตรงนี้มีความสำคัญในการที่จะทำให้ต้นพืชหรือต้นข้าวของเราเนี่ย มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนหรือดูดซึมธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน นะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเขามีค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสม ครับเขาก็จะสามารถดูดปุ๋ย ดูดกินธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินเนี่ยขึ้นมาได้อย่างเต็มที่ นะครับ ดูดได้เต็มร้อย ดูดได้ดีถ้า pH เหมาะสม แต่ถ้า pH ไม่เหมาะสม เช่นดินเป็นกรดเกินไป หรือดินเป็นด่างมากเกินไป การดูดซึมธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินน่ะ มันก็ได้ประสิทธิภาพไม่เต็มร้อยไม่เต็มที่ นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าการตอบสนองต่อปุ๋ย หรือธาตุอาหารในดินนะครับ ค่า pH ตรงนี้ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ นะครับ เราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องปรับค่า pH ของดิน ให้มีค่าความเหมาะสมนะครับ ซึ่งพืชแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกันไปว่าชอบค่าความเป็นกรดเป็นด่างไม่เหมือนกัน อย่างต้นข้าวเนี่ยครับก็เท่าที่ศึกษาข้อมูลมาเนี่ยก็มีความต้องการในการที่จะทำให้ดินมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า คือเป็นกรดอ่อนๆไปจนถึงเป็นกลาง นะครับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า จะจะเหมาะสมสำหรับข้าว แต่ของผม วัดมา ท่านที่ตามคลิปมาก่อนหน้า <laughs> ก็จะพบว่า มันมีความเป็นกรดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องแก้ก็ต้องแก้ การแก้แก้ยังไงนะครับ ก็ ถ้าเป็นลักษณะของการดินเป็นกรดเนี่ยเขาก็ต้องแก้ด้วยการใส่ปูน นะครับ ขี้เถ้าที่เป็น ปูนปูนลักษณะเป็นผงปูนนะครับ ปูนขาวที่ใช้ในการเกษตร นะไม่ว่าจะเป็นปูนขาวโดโลไมต์ นะครับ สารปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ ที่เกิดจากหินปูน นะครับ หินปูนที่มีเยอะอยู่ทางสระบุรีทางนครราชสีมานะครับ ทางโคราชนู่นนะครับ ก็เอามาปรับปรุงดินนะครับ รวมไปถึงขี้เถ้าขี้เถ้าไม้ ขี้เถ้าที่เกิดจากการเผาไหม้ ตรงนี้ก็เอามาปรับปรุงดินได้นะครับก็จะทำให้ค่าความเป็นกรดเนี่ยดีขึ้น นะครับจากเป็นกรดจัดๆก็กลับมาเป็นกรดอ่อนๆหรือว่ากลับมาเป็นกลาง นะครับอันตรงนี้ก็จะช่วยได้แต่ถ้าดินเป็นด่างมากเกินไป ค่า pH สูงนะครับถ้าค่า pH มากกว่าเจ็ดขึ้นไปเนี่ย มันก็ใช้ใช้คนละอย่างกันนะปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสด นะครับซึ่งปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดตัวนี้มันจะ มันจะช่วยปรับปรุงนะครับให้ดินของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มีค่า มีค่า อินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นและก็รวมไปถึงการช่วยปรับในเรื่องของกรดด่างนะครับการปรับในเรื่องของค่า pH ของดินได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับกระบวนการที่เราควรจะทำนะครับสำหรับเกษตรกรเนาะหนึ่งคือนะครับ ไถกลบตอซังเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินสองนะครับ ปรับปรุงดินโดยใช้สารปรับปรุงดินแต่ว่าเราจะต้องรู้ค่า pH ของดินของเราก่อนนะครับโดยการตรวจนะครับการตรวจก็มีอยู่หลายวิธีตรวจโดยใช้ชุดตรวจเหมือนที่ผมพาตรวจในคลิปก่อนๆหรือส่งดินไปตรวจที่ สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัด ของแต่ละที่นะครับก็ส่งตรวจเสียไม่เสียค่าใช้จ่ายครับส่งตรวจฟรีแต่รอนานหน่อยแต่ว่าค่าที่ได้มันจะละเอียดมากนะครับ แล้วก็ อันต่อมาก็คือการที่จะต้องปลูก ปุ๋ยพืชสด นะครับพวกปอเทืองถั่วพร้าอะไรพวกนี้แล้วไถกลบ นะครับมันก็จะช่วยปรับค่ากรดด่างแล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินได้ด้วยรวมไปถึงการใส่ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกที่มาจากสัตว์ไม่ว่าจะเป็น ขี้หมูขี้วัวขี้ไก่นะครับมูลสัตว์ทุกชนิดสามารถนำเอามาใส่ในแปลงนาเพื่อเพิ่มค่า นะครับความ ค่าอินทรีย์วัตถุในดินรวมไปถึงการปรับกรดด่าง นะครับในดินนะมันก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับมีการขยายของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์แล้วก็ส่งผลต่อรากพืชนะครับ ส่งผลต่อค่า pH ซึ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเกษตรกรควรจะให้ความสำคัญตรงจุดนี้มากกว่าที่จะไปหา ปุ๋ยวิเศษวิโสอะไรมาใส่นะครับเนี่ยการใส่ปุ๋ยคอกสำคัญนะครับการไถกลบตอซังมีความสำคัญรวมไปถึงการปลูกปุ๋ยพืชสด นะครับปอเทืองถั่วพร้าก็มีความสำคัญ นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นแนวทางเนาะในการที่จะมาแลกเปลี่ยนหลายท่านอาจจะมีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่แล้วหรือหลายท่านยังไม่รู้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับหวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือท่านที่ผ่านมาดูคลิปได้บ้างไม่มากก็น้อยเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดช่องกดติดตามช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube หรือทาง Facebook นะครับพิมพ์คำว่าชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับก็กดติดตามได้เลย คลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ